นี่เป็นภาวะปอดหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ภาวะปอด
ไม่มีภาวะเกี่ยวกับปอดแต่ทำไมต้องใช้เครื่องใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
ไม่ ไม่มั่นใจ
เริ่มใช้เพราะหมอเป็นคนสั่งให้ใช้ใช่ไหมครับ
ไม่เซลล์มาแนะนำถ้าใช้คือเขาทดลองเหมือนกับทดลองใช้อย่างเงี้ยแล้วแต่อาจารย์น่ะไม่ถนัดก็คือนอนแล้วนอนหงายเงี้ยมันนอนแล้วมันคืออาจารย์น่ะถนัดนอนตะแคง
อืม แต่เซลล์บอกว่าใช้เครื่องนั้นแล้วจะหยุดหายใจน้อยลงเหรอครับ
เซลล์คนใหม่ไม่ใช่คนเดิม
โจทย์การใช้งานเครื่องนั้นคืออะไรครับใช้ไปเพื่ออะไร
ก็เนี่ยใช้ที่ว่าอาจารย์น่ะนอน
หยุดหายใจ
เหมือนขาดออกซิเจน
ออกซิเจนเพราะหยุดหายใจ
ใช่พอหยุดหายใจก็เลย มันกราฟมันลดลงเยอะ หยุดหายใจแล้วก็หยุดหายใจบ่อย
คิดว่าไม่ตรงโจทย์นะครับ
นั่นน่ะสิ
เก็บเรียนตามตรงเลยนะครับ
อืมอืมอืม
คือเคสเปิดให้อาจารย์ดูหน่อย คือ
เขาก็เลยนะลองนะให้มาใช้ตัวนี้
ผมจะให้อาจารย์ดูอันนี้ต้องผ่านฟิลเตอร์ก่อน นี่ครับ
อืม แต่จะหลุดง่ายนะตัวใหญ่ตัว มัน แต่โล่งแต่มันก็
คิดกลัวช่องเนี้ยมัน
มันไม่
คือเนี่ยอาจารย์เห็นไหมว่าไอเนี้ยรูจมูกก็จะใหญ่ตาม
อ่านี่ดูจมูกจานเล็ก
ใช่ใช่ใช่ครับคิดว่า
ลองดูก่อนนะ
แอบไม่เหมาะเลยครับ คิดว่าแอบไม่เหมาะเลย เพราะเห็นช่องแล้วอะ ช่องลมน่าจะรั่ว
อ่ะก็ดูตรงกลางนะ หรือจะลองตอนนี้ก่อนก็ได้
อันนี้ตัวกลาง
หรือจะลองตอนนี้ก่อน
ได้ลองได้หมดเลยครับ
เออ
เดี๋ยวเปิดลมก็จะรู้ สวย ไซส์อันนี้ไซส์กลาง กลางก็ได้ เท่าที่เกดมองนะเกดว่าทั้งสองอันเลยครับใช้
อืม
M ใช้กลางกลางของเขาอะ
อืม อืม
จะโอเค
แต่เอจะเล็กเล็กไปนิด
ใช้ S ก็ได้ครับ
อืม
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเจอลมแล้วจะเป็นยังไง นี่จะเป็นทรงนี้ครับ
อืม
นี่เป็นทรง
โอ้
ดีไซน์ใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์เขา วิธีทำให้มันกระชับมี2อย่างนะครับก็คือ ตัดไอ้ตรง ตีนตุ๊กแกข้างหลังเนี่ยครับแล้วก็วิธี2คือเราต้องดันตรงนี้ครับ
อืม อ่า
ไป
อ่า
ไอ้หน้ากากดีไซน์เนี้ยวิธีฟิตของมันอ่ะมันจะเป็นการดึงจมูกเราอะครับเป็นแบบนี้นะ
ให้ตรงไอ้
คือจมูกเราจะบี้ๆหน่อยครับ
ให้ตรง อืมอืม
เป็นการฟิตของมัน หลายคนจะไม่ชอบไอ้ดีไซน์เนี่ยตรงนี้มันทำให้เราบี้เนี่ยแหละครับ
อืม อืม
เนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะหลุดจากโพรงจมูกแล้วอ่ะ
อืม
ต้องระวังนะครับต้องดูในโพรงจะชัดเจน
อืม อืม
หน้ากากรุ่นนี้ใส่ประมาณนี้ครับ
โอ
พอได้ไหม้
ปรุง ได้เพราะปรุงไม่เอาไอ้กระจกมาจ้ะ
อะไร
นะครับ ต้องใส่ให้ได้แบบนี้นะครับ
ต้องให้สนิท
ต้องสนิทพอใส่แรงดันแล้วอาจารย์จะพูดไม่ได้ละ
อืม
เพราะถ้าเปิดปากลมจะตีออกอาจารย์จะไม่สบาย
อ๋อ
ใส่คือตอนที่เราง่วงมากๆพร้อมนอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าหายใจออกจะหายใจไม่ออกนะครับพระอาจารย์ลองเอามือมาแตะตรงนี้
อืม
ตรงนี้นี่โทษนะครับตรงนี้คือช่องระบายคาร์บอนไดออกไซด์ออกเวลาที่หายใจออกแล้วก็ตรงนี้ครับมี2จุด
อืม อืม
ฟีลลิ่งเป็นอย่างนี้นะครับหน้าเครื่องคราวนี้เวลาที่เรามันจะห้าไปเรื่อยนะครับ
อืม
จนกระทั่งเรานอนไปแล้ว
อืม
แล้วพอนอนไปแล้วอ่ะเมื่อไหร่ที่เราหายใจ บางลงหรือไม่หายใจเลยครับเครื่องจะรู้ แล้วเครื่องก็จะดันแรงดันขึ้นไป มันอาจจะเป็นเลข6 7 8แต่ตอนนั้นเราหลับเราน่าจะไม่รู้เรื่องละแต่เกจะเห็นใน report ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วพอเราไม่ใช้นะครับก็ ถอดหน้ากากได้เลย โทษนะครับ
อืม
พอรั่วสักพักนะครับ เครื่องอ่ะมันจะหยุดของมันเองแต่เราไม่จำเป็นต้องรอให้มันตัดเองหรอกครับเพราะมันช้าเห็นปะ
อืม อืม อืม
เรากดได้เลย
อืม
ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดแรงดัน
แต่ต้องถอดออกซะก่อนค่อยปิด
ปิดแรงดัน ไม่มีอะไรตายตัวครับปิดก่อนก็ได้
อืมอืม อืม
ใช่เดี๋ยวจะบอกพระอาจารย์นิดนึงตรงนี้ทุกครั้งที่
อืม
แรงดันมันตัดนะครับ
อืม
เครื่องนี้มันจะมาหน้า รายงานผล
อืม
อัตโนมัติ
อืม
เราดูด้วยตัวเองได้ครับว่า
อืม
ให้สำคัญสุดดูบรรทัดที่2
อืม
ค่าหยุดหายใจเราอยู่น้อยกว่า 5.0 หรือยัง
อืม
อย่างตอนนี้มันเป็น0เพราะมันไม่ได้เจออะไรเมื่อกี้ใช้2นาที
อืม อืม
อยู่เท่านี้ก็พอ แต่ฝั่งเกสเครื่องนี้เกสจะดูมาจากมือถือเกส
อืม
ว่าผลเป็นไงบ้าง ใช้งานประมาณนี้ครับ
อืม
ทุกๆวันน่ะฟิลเตอร์ก่อน
อืม
ใช่ใช่ครับใส่เข้าไปเลย
แต่ว่าอันนี้เอา อันนี้ก็เปิดใช่ไหม เปิด
จริงๆเนี่ยมันจะติดเลย
อืม เราตั้งอยู่แล้ว
ใช่ เนี่ยเกรู้สึกว่ามันจะไม่สนิท จะต้องขยับ ถ้ารู้สึกว่าถ้าพลิกตัวแล้วไอเนี่ยมันพอจะหลุดอะเกดว่าต้องขยับเป็นไซส์เล็กสุด ให้มันเข้าไป ข้างในเต็มๆนะครับ
แล้วก็ลงใส่เล็กสุด
สำคัญนะคือไอ้ตรงซิลิโคนที่สอดเนี่ยเลยครับ
ใช่ ไม่ลกออก
นี่คือ feeling หน้ากากแบบสอด มันจะรู้สึกว่าจมูกเราโดนถ่างอะครับ เดี๋ยวเอา